สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Ford โปรแรง by โจ นะครับผม เป็นที่ปรึกษานะครับของ Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ จะพามาชมรถ rare item อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นสีที่ลูกค้าให้ความสนใจค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วเป็นรถที่หายากมากๆนะครับณเวลานี้แต่เราหาให้คุณได้นะครับ เริ่มต้นนะครับตัว รถกระบะแคปคันนี้นะครับเป็น Open Cab นะครับ เป็นรุ่น XLT เกียร์ออโต้ราคานะครับอยู่ที่ 797,000 บาท หรือจะเป็นเกียร์ manual นะครับราคาอยู่ที่ 750,000กับ7,000 บาท รถรุ่นนี้จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้ง 2 เกียร์เลยทั้งออโต้ทั้ง manual นะครับแล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะครับในเรื่องของการใช้งานว่าต้องการเป็นแบบไหนอะไรยังไง ในส่วนของตัวรถ XLT คันนี้นะครับมาพร้อมด้วยในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับเป็นเครื่อง 160 แรงม้า 385 แรงบิด นะครับ เครื่องยนต์ของตัว Ford ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามารถรองรับน้ำมันได้ถึง B20 เลยจะเป็น B7 B10 B20 สามารถรองรับได้หมดเลยนะครับสามารถใช้งานด้วยกันได้หมดเดี๋ยวจะพาไปชมว่ารถรุ่นนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับหรือมีการอัปเกรดอะไรให้กับทางลูกค้าบ้าง ความโดดเด่นของรถคันนี้เลยนะครับลูกค้าเนี่ยออกแบบเองเลย นะครับก็คือตัวสกู๊ปฝากระโปรงหน้าสกู๊ปฝากระโปรงหน้าตัวนี้โดยปกติที่จะรีวิวไปส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น two-tone แต่อันเนี้ย จะเป็นทั้งหมด3สีเลยก็คือจะเป็นสีพื้นเป็นสีน้ำเงินสีเดียวกับตัวรถตัดด้านข้างด้วยสีแดงนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยทำเป็นสีดำด้านพร้อมกับตัวสัญลักษณ์รูปม้าสีแดง อันนี้ลูกค้า ออกแบบมาเองเลยนะครับอย่างที่โจเคยแจ้งไปต้องการแบบไหนบอกกันได้นะครับ กระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าตัวทรง raptor นะครับมาพร้อมกับตัวอักษร FORD ตัวอักษรเนี่ยเป็นสีแดงตัดด้วยขอบสีน้ำเงิน และ รอบข้างจะเป็นตัวขอบสีดำของตัวกระจังหน้า raptor ทำให้ตัว คำว่า Ford เนี่ยดูโดดเด่นมีมิติมากขึ้นนะครับพร้อมกับตัวไฟตัวนี้จะเป็นไฟ LED เต็มช่องนะครับ สีขาว3จุดเลย มาให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ในส่วนของตัวโคมไฟทางด้านหน้านะครับโคมไฟทางด้านหน้าเนี่ยรุ่น XLT มันจะเป็นโปรเจคเตอร์มาอยู่แล้วแต่สิ่งที่อัปเกรดเพิ่มเติมให้กับทางลูกค้าคือไฟหน้า Mustang ไฟหน้า Mustang เนี่ยตัวครีบจะเป็นจุดเด่นก็คือ3ครีบพร้อมกับตัวไฟ Daytime ที่วิ่งอยู่ทางด้านล่างนะครับ ภายในโปรเจคเตอร์ตัวนี้โดยปกติจะเป็นสีขาวแต่คราวนี้ ลูกค้าอยากได้เป็นสีฟ้าหรือเป็น Blue Eye ก็มีการตกแต่งหรือเปลี่ยนแปลงให้กับทางลูกค้านะครับเป็นการอัปเกรดให้กับทางลูกค้า เป็นสีฟ้าเข้ากับตัวรถเลย วงแหวนตัวนี้จะลูกค้าเลือกมาเป็นแบบกลมนะครับ มีแบบเหลี่ยมด้วยอยู่ที่ความชอบว่าลูกค้าต้องการชอบแบบไหนนะครับ คิ้วล้อตัวนี้สังเกตว่าสีดำเนี่ยจะเป็นสีดำเงา นะครับ มาพร้อมกับตัวหมุดสีเงิน ให้ความสวยที่เป็นอีกแบบหนึ่งต่างจากดำด้านเลยนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็ก กับตัวยาง ล้อแม็กตัวนี้เป็นลายดอกไม้ หลายท่านคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่พิเศษเนี่ยคือ ดอกไม้ดอกนี้ มันกลายเป็นสีแดงมันไม่ใช่สีเงินเหมือนที่ลูกค้าหลายท่านเคยเห็น นะครับ ให้ความโดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งให้ความสวยงามลงตัวกับตัวรถด้วย เพราะลูกค้าเลือกเป็นโทนสีก็คือดำน้ำเงินแล้วก็แดงนะครับ มาพร้อมกับตัวยาง hankook AT2 เป็นยาง all terrain สามารถใช้ได้ทุกสภาพพื้นผิวเช่นกันนะครับ ด้านข้างนะครับ จะมีแค่ติดตั้งในส่วนของตัวเบ้ารองมือเปิดประตู สติกเกอร์ทางด้านข้างลูกค้า ไม่ได้ติดตั้งนะครับ เพราะว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นแบบเรียบๆ แล้วก็ในส่วนของตัวกันสาดมีให้ครบทั้งคู่หน้าและช่องแคป พร้อมกับตัวราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำนะครับ สิ่งที่เห็นตรงนี้คือโรบาเหล็ก ของ hagan นะครับ hagan เนี่ยคือด้วยผ้า พื้นผิวของตัว hagan เนี่ยจะมีความหยาบมากกว่าตัวโรบาเหล็ก Outlander ในเรื่องของลักษณะการใช้งานรองรับน้ำหนักใช้งานอะไรได้ทุกอย่างเหมือนกัน มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ที่อยู่ทางด้านบนนะครับ ครอบไฟท้ายนะครับ ก็มีติดตั้งให้ลูกค้าพร้อมกับตัวเบ้ารองมือเปิดประตูปลายดาบ นะครับ กันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็ก ทรงงานของตัว Outlander นะครับ มาพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้าสีแดง และตัวไฟส่องป้ายทะเบียนใช้ในเวลาค่ำคืนได้ สะดวกปลอดภัยนะครับ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ เราย้ายจากตัวเซ็นเซอร์ของเดิมจากโรงงานเนี่ยมาติดตั้งให้กับตัว Outlander ในลักษณะของไม่มีการตัดต่อสายไฟ สามารถใช้งานควบคู่กับ งานเดิมได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในกันบ้างนะครับว่ารถตัว XLT Cab Auto คันนี้มีอะไรพิเศษบ้าง เชิญเลยครับ ตัว Cab XLT คันนี้นะครับ ภายในเนี่ยจะเป็นตัวเบาะผ้าสีดำ นะครับ เดินด้วยตะเข็บเนี่ยเป็นสีเทา ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัย พร้อมกับในเรื่องของตัว Cruise Control มีการ ติดตั้งมาแล้วสำหรับตัวรุ่น XLT นะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นตัวหน้าจอจาก Ford เลย เป็นขนาด 8 นิ้ว รองรับ Android Auto Apple CarPlay JOOX และ Google Map สามารถลิงก์ขึ้นจอได้เลยนะครับ XLT คันนี้นะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัติ สามารถปรับระดับแสงได้โดยมีในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ในการรับแสงอยู่แล้วนะครับ นี้พามาชมตัวรถหายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับ คือรุ่น XLT นะครับ เกียร์ออโต้แต่เป็นรุ่น cab นะครับ ชอบไหมครับสำหรับตัวการออกแบบของลูกค้าท่านนี้ก็คือออกแบบในสไตล์ของตัวลูกค้าเองเลย ชอบสีแดงสีน้ำเงินสีดำสามารถแจ้งเข้ามาได้เปลี่ยนแปลงได้นะครับ ในส่วนของตัวสีอะไรที่โจดูแลได้ยินดี หรือต้องการที่จะเข้ามาชมตัวรถจริงที่โชว์รูม Ford Auto สาขาพระประแดงนะครับ สามารถโทรหาโจได้ที่เบอร์ 089-5177577 ลูกค้าทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ที่ช่อง Ford โปรแรง by โจนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think you'll have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right.